สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาจนจบ แล้วก็ช่วยดูวิดีโอจนจบให้ด้วยนะคะ แล้วก็หลายๆท่านเลยที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะเอ่ม มาอัปเดตกันหน่อยมะ คือไปเห็น คลิป ของ โซเชียลจีนอันหนึ่งแล้วเห็นว่า น่าสนใจดี น่าสนใจดี น่าสนใจตรงไหนก็คือเขารวบรวมคำสัมภาษณ์ของพี่หลิงหลิงของเรานะคะ เปิดสเปคพี่หลิงหลิงตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ก็ถือได้ว่าเกือบสิบปีได้นะ มาดูกันว่าคำสัมภาษณ์ของพี่หลิง มีอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมไหม หรือว่าน้องยังคง ยังไงก็อย่างนั้นเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงอะมารับฟังรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่า นี่ละค่ะ นะ เดี๋ยวเอมาพากย์ภาษาจีนให้ก็คือ คำถามแรกนะคะ เขาก็บอกว่า เนี่ย มาดูพี่หลิงนะ ตอน ยี่สิบเอ็ด ปีอะ ตอนอายุ ยี่สิบเอ็ดอะ พี่หลิงว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องของสเปค
สเปคใช่ไหมคะ ครับ ชอบผู้ชายใส่ใส่แว่นตา
ใช่ไหมคะ อ่ะ พี่หลิงก็ตอบมาอย่างงี้อย่างงั้น ตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด พอมาถึงปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ สองปีที่แล้วเอง ก็ประมาณอายุ ยี่สิบเจ็ด เนาะ อ่ะ มาดูพี่หลิงกันค่ะว่าพี่หลิงว่ายังไง
สเปคต่อสเปคก็จะเป็น อืม แล้วก็แพ้ผู้ชายใส่แว่นตา ไม่ใช่แค่ผู้ชายอ่ะผู้หญิงใส่แว่นตาก็แพ้
พอมาถึงปัจจุบันมาฟังพี่หลิงพูดกันค่ะ
สเปคก็หรอจริงๆหลิงเคยแบบสัมภาษณ์ไปแล้วคือไม่มีสเปคตายตัวแต่ว่าจะสเปคจะเป็นคนที่แบบติดนิสัยดีอะไรอย่างเงี้ยจะแพ้คนใส่แว่นตา
และพี่หลิงยังเคยให้สัมภาษณ์ไว้อีกว่าอย่างนี้เลยค่ะ เป็นภาษากวางตุ้งนะคะ
咁擇偶條件嘅話咧，就可以想象一下金毛尋回犬嘅性格。
พี่หลิงก็บอกว่า ถ้าจะเลือกใครสักคนเป็นคู่ครองเหรอคะ ก็อยากจะได้คนที่นิสัยเหมือน Golden Retriever อะค่ะ เออ เนี่ยค่ะ พี่หลิงบอก แล้วนี่นะ เขาก็มาตบท้ายว่า แล้วเหล่าผู้ชมล่ะ คิดว่า จริงๆแล้วอะ สเปคพี่หลิงทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาเนี้ยมันคือใคร แล้วก็เนี่ย เป็นรูปของน้องคนนี้อะ สาวใส่แว่นนะคะ นิสัยเหมือน Golden Retriever เสี่ยวจินเหมาของเราใช่หรือเปล่า อ่า ก็เรียกได้ว่าโหแฟนจีนถูกใจค่ะ นะ แต่เขาก็วิเคราะห์มากไปกว่านั้นนะ หลายคนดูคลิปนี้แล้วแล้วบอก เท่าที่ดูแล้วเนี่ย พี่หลิงเคยเป็น straight มาก่อน อ่ะ straight straight คืออะไรก็คือหญิงแท้ หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์หญิงจ๋า นะคะ ไม่มีอะไรผสมเลยนะ ก็คือพี่หลิงเคยเป็น straight มาก่อน อืม แล้วก็มีคนเข้ามา เนี่ยค่ะ ร่วมวงด้วยบอกว่า เธอ แต่ในเวลาต่อมาพอได้เจอกับเฉินเหม่ยหลิง ก็คือชื่อจีนของน้องออมนะ แต่พอได้เจอเฉินเหม่ยหลิงเท่านั้นแหละ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเลย ไม่สตรง straight อะไรแล้ว ความหมายของเขานะ เปลี่ยนแบบพลิกลำเลยอะเออนะคะ เขาบอกว่า อือหือ แว่นตานี่คือรักจริงนะคะ คือใครใส่แว่นน่ะ คือรักแท้ของพี่หลิงเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งนะ พี่สาวจีนอีกคนมาบอก เอาจริงๆหนีไม่พ้นกับแว่นตาเลยเนาะ พูดไปขำไปเขาส่งสติกเกอร์หัวเราะน้ำตาไหลมา อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า อืม ในที่สุด เสี่ยวออม เขาเรียกน้องออมว่าน้องออม ของเราเรียกน้องออม เขาเรียกเสี่ยวออม เสี่ยวแปลว่าน้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เสี่ยวออมในที่สุดก็สำเร็จ ได้ไปอยู่ในใจกลางใจของพี่หลิงหลิงเรา เออ อีกคนบอก มันเป็นอะไรที่เราทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าเนาะ เออ นะคะ แล้วเนี่ย หลายๆคนก็ส่งเนี่ยสติกเกอร์มีมน้องออมมาอย่างเงี้ย เออ เขาบอกว่านะ ก็เรียกได้ว่าสุดท้ายก็คือน้องคนนี้นั่นเอง ผู้กุมหัวใจหลิงหลิงมา ชั่วทศวรรษเกือบแล้วนะ เกือบแล้วนะ ก็คือน้องหลิงอะสเปคอะมาตั้งเกือบทศวรรษก็คือสิบปีใช่ไหมเกือบสิบปีแล้วก็ยังไงอย่างนั้นต้องสาวแว่นต้องหนุ่มแว่น แต่พอหลังๆเนี่ยเพิ่มอีกอันนึงนิสัยโกลเด้นไปด้วย เออ ก็เรียกได้ว่ามาขุดย้อนดูคำสัมภาษณ์เก่าๆมันก็มันก็สนุกดีนะ แล้วก็ได้เรียนรู้พี่เขาด้วย แสดงว่ารักใครรักจริงสเปคไม่ค่อยเปลี่ยน รักใครก็รักอย่างนั้น ถ้าดูอย่างนี้นะ เออ ทีนี้ใครได้ดูบทสัมภาษณ์จากนิตยสาร L'Officiel บ้างคะที่พี่หลิงถ่ายแบบเท่ๆบทสัมภาษณ์ออกมาแล้วนะ เออ เดี๋ยวเอว่างเอจะไปอ่านเป็นภาษาไทยนี่แหละค่ะ ใครอ่านแล้วก็แต่ละคนบอกอู้เป็นบทความที่ดีมากๆนะ หลายคนเอ่อโซเชียลจีนนะเขาบอกว่าลุคนี้ของพี่หลิงคือ king เลยเขาใช้คำว่า king นะ ไม่ queen นะ king หลิง <laughs> นะคะ ราชาอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ถ้าเป็นภาษา อังกฤษเขาเรียกว่า king ใช่ป่ะเขาใช้คำว่า king แต่ว่าตรงภาษาจีนน่ะถ้าแปลเป็นไทยเขาจะบอกประมาณองค์ชายน้อย เออเขาบอกเป็นลุคองค์ชายน้อยหรือว่านายน้อยอะไรอย่างเงี้ยเคยดูหนังจีนโบราณป่ะ องค์ชายน้อยนายน้อยฮะอะไรอย่างเงี้ยนะคะลุคนี้คืออย่างนั้นเลยเจ้าสัวน้อยอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ถ้าแปลตามจีนก็จะอย่างนั้นนายน้อยนายน้อยนะเออก็เรียกได้ว่าลุคนี้ผ่านค่ะชาวจีนชอบแล้วก็เท่มากๆเลยนะอ่ามาดูกันมาดูกันมีเรื่องอะไรต่อเมื่อวานเนาะโอ้โหว่อนเน็ตเลยค่ะน้องหลิงน้องออมเข้าตึกเตยเนาะ แฟนๆบางคนเหมือนรู้เนาะก็คือไปเฝ้านะทั้งไทยทั้งเทศนี่แหละค่ะเออก็เล่นมุกอะไรกันถ้าใครได้ดูโซเชียลก็จะเห็นเนาะทั้งมุกไทยมุกจีนเอากันให้วุ่นนะในส่วนของพี่หลิงอะถ้าใครได้เห็นคลิปนะก็จะมีพี่สาวจีนตะโกนถามพี่หลิงด้วยหลิงหลิงอ่ะใช่ไหมแปลเป็นไทยก็คือถามว่าคือพี่หลิงถือแก้ว Always Wonder ของตัวเองด้วยไงแล้วก็ดูดดูดอะไรอย่างเงี้ย พี่สาวจีนอดไม่ได้ค่ะถามเลยถามเลยถามว่าอะไรเอ ถามว่าเนี่ยซื้อไปแล้วอ่ะเมื่อไหร่ฉันจะได้ใช้บ้างอ่ะ เออก็คือซื้อแก้วไปแล้วอ่ะแก้วพี่หลิงอ่ะเมื่อไหร่จะได้ใช้สั่งซื้อไปแล้ว นะ พี่พี่หลิงก็เลยบอกว่าใกล้ละใกล้ละใกล้ละนะคะเออก็เรียกได้ว่าอืมพี่หลิงก็ยิ้มยิ้มมานะแล้วก็โอ้โห ฝ่ายเออเนี่ยแหละค่ะเป็นเจ้าของก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเองเยอะแยะอะเนาะ อย่างของน้องออมเดินมาก็ตลอดอะค่ะน่ารักตลอดหลายคนให้สงสัยว่าถุงดีออที่น้องถืออะ แฟนเทศเนอะเขาสงสัยว่า เฮ้ยมีคนบอกว่าพี่หลิงอะ ให้ดีออน้องอะอยากรู้อะว่าจริงๆอะ ไทม์ไลน์จริงๆก็คือพี่หลิงอะถือถุงดีออพร้อมกับน้องออมเปล่าเพราะว่าถ้าต่างคนต่างถือใช่ป่ะ หมายถึงว่าในเวลาเดียวกันต่างคนก็ต่างมีถุงดีออก็แสดงว่าไม่ใช่พี่หลิง ให้น้องออมใช่ป่ะแต่ถ้าถือคนละเวลาแสดงว่าพี่หลิงอะซื้อของขวัญให้น้องออม เป็นดีออ เขาก็คิดกันนะนะก็ไม่รู้อะค่ะใครรู้ความจริงก็มาบอกหน่อยแล้วน้องนะน้องออมเนี่ยก็โพสต์รูปนี้อะค่ะ เออใส่ต่างหูดีออโชว์เนี่ย หรือว่ามันจะเป็นของขวัญจริงๆเนาะที่พี่หลิงซื้อให้ปะ เออก็น่ารักดีน่ารักดีเอ๊ะ แต่ต่างหัวนี่มันคุ้นๆนะ เหมือนมันเคยมีประวัติมาแล้วป่ะเอเหมือนคุ้นๆนะเหมือนน้องออม หรอยังไงยังไงใครคุ้นเหมือนเอเรารู้จำเหตุการณ์ได้แม่นแม่นมาเล่าหน่อยมาเล่าหน่อยสิเอจำได้คู่นี้ไม่ใช่เห็นครั้งแรกอ่ะเหมือนน้องเขา ยังไงก็ไม่รู้อะเออแต่วันเนี้ยคืนเนี้ยก็เออคือเมื่อวานก็คือเมื่อคืนเนาะ น้องออมมาโพสต์เนี่ยต่างหูดีออคู่เนี้ยมันมีตำนานใช่ไหมไหนใครมาเล่าตำนานให้ฟังหน่อยสิ และเมื่อวานที่ตึกเตยก็คือน้องออมอีกแหละที่อัพโซเชียลเนาะ ถือเจลลี่ของน้องออมใช่ไหมเด็กน้อยประสานั้นพี่สาวจีนว่าอะไรรู้ป่ะ คนน่ารักก็ต้องกินของน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแหละคือขนาดเจลลี่ยังน่ารักโมเมนต์นี้ทำอะไรก็น่ารักไปหมด ไปหมดไม่มีอะไรที่แบบ นะจะไม่น่ารักสำหรับคนคนนี้ในสายตาของแม่แม่แม่ปลอม แม่ปลอมจีนเนาะ อ่ะเดี๋ยววันศุกร์นี้น้องจะมีแฟนมีตที่ไต้หวันใช่ไหมเดี๋ยวสักวันพฤหัสตามธรรมเนียมเนอะโดยปกติเออปกติน้องก็จะอย่างเงี้ยก่อนวันงานวันหนึ่งน้องบินไปน่าจะให้คาดการณ์ว่าวันพฤหัสนี้น้องก็น่าจะบินไปไต้หวันละ ก็เขาบอกก็แฟนไต้หวันก็ถามกันเหมือนกันนะพอเขาเห็นคลิปเหล่า เอฟ ซี ที่หนานหนิงไปต้อนรับน้อง อย่างนั้นอะเรียกได้ว่ายกโขยง นะขนาดนั้นอะเขาก็บอกเธอถ้าว่าเหตุการณ์ที่ไต้หวันสนามบินจะเหมือนไหมอะ เออเป็นคำถามที่ ไม่มีใครตอบค่ะไม่อาจรู้ได้ก็ไม่รู้ว่า ทาง Exhibitor ไต้หวันแล้วก็เหล่า เอฟ ซี ไต้หวันน่ะ จะมีวิธีการเตรียมรับมืออย่างนี้ กับเหตุการณ์เนี่ยยกขยงอย่างเงี้ยยังไงบ้างแต่ถ้าให้เอคาดเดานะโดยส่วนตัวนะ คนไต้หวันนิสัยคล้ายๆคนไทยนะคะ เออเท่าที่เอรู้จักก็คือคนไต้หวันนิสัยคล้ายๆคนไทยนะก็จะไม่ชงช่างอะไรมาก แล้วก็ด้วยเหตุผลที่ว่าพี่สาวจีนไม่ได้บินไปสมทบที่ไต้หวันเยอะ ให้เอคาดการณ์นะเพราะว่าเขาอาจจะติดเรื่องของวีซ่าอะไรในการเดินทางไปไต้หวันเพราะฉะนั้นคาดการณ์ได้ว่าคนจีนแผ่นดินใหญ่ไม่ได้ไปเออไม่ได้อยู่ไต้หวันเท่ากับแหล่งแหล่งที่เมืองจีนแผ่นดินใหญ่เท่ากับหนานหนิงอ่ะเออจะพูดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นให้คาดการณ์ว่า เอคาดการณ์นั้นน่าจะไม่ขนาดหนานหนิง เอคาดการณ์ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าใช่ไหมใช่ไหมแต่คราวนี้พี่สาวจีนเขากังวลอีกอีเวนต์หนึ่งมากกว่าอีเวนต์อะไรเอ ก็มันจะมีอีเวนต์งานเซี่ยงไฮ้น้องหลิงบินเดี่ยว ไปเซี่ยงไฮ้เนี่ยหลังจากเขาดูคลิปหนานหนิงเขาก็กลัวเหมือนกันนะเขาแบบเซี่ยงไฮ้จะเป็นยังไงวะ น้องจะมาถ้าเอจะไม่ผิดเดือนเดือนนี้ใช่ไหมคะเดือนนี้เหมือนกันมะถ้าเอจะไม่ผิดนะรู้สึกจะเป็นงานอีเวนต์เกี่ยวกับ ที่น้องหลิงเป็นพรีเซนเตอร์นี่แหละแต่ยัง นะจำวันไม่ค่อยได้เขาเคยบอกวันมาแล้วอะไม่รู้กลางเดือนหรือปลายเดือนอะเออถ้าเอจะไม่ผิดรู้สึกกลางเดือนนะไม่รู้สิบเจ็ดหรือเปล่าอันนี้ขออภัยนะถ้าจำไม่แม่นใครจำแม่นมาบอกมาบอกกันได้ บินเดี่ยวไปเซี่ยงไฮ้พี่สาวจีบอกไม่เยอะเหมือนกับหนานหนิงมั้งเพราะอันนี้งานเดี่ยวพี่หลิงเดี่ยวไม่มีน้องออมน่าจะแฟนไม่เยอะอย่างนั้นมั้งขนาดหนานหนิงอะนะ เธอเธอประเมิน เอฟ ซี พี่หลิงน้อยไป อืม อีกคนนึงบอก เออ ฉันว่านะ ที่เซี่ยงไฮ้อ่ะ ฉันดูจากคะเนจากงานที่หนานหนิงแล้วอ่ะ น่าจะต้องเตรียมกาดเอาไว้สักร้อยนายได้นะเธอ ไม่งั้นเอาไม่อยู่นะเซี่ยงไฮ้ ใช่ เซี่ยงไฮ้อะสเกลมันใหญ่กว่าหนานหนิงนะเว้ย คือถ้าให้มองตามมุมที่เขามองกันของพี่สาวจีนก็คือเซี่ยงไฮ้อะเป็นเมืองใหญ่กว่าหนานหนิงเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะในการที่จะแบบมาต้อนรับน้องหลิงอะให้คาดการณ์ว่าเขาคาดการณ์กันว่าน่าจะเยอะหรือว่าเท่ากับหนานหนิง คืออย่างน้อยๆต้องมีหนานหนิงอะถ้าไม่เท่าหนานหนิงก็คือเยอะกว่า คราวนี้เซี่ยงไฮ้จะรับมือยังไงกับอีเวนต์งานนั้น เออ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่เอว่าเมืองจีนน่าจะจัดการได้แล้วล่ะ เพราะอะไรสังเกตจากหนานหนิงขากลับ ใช่ไหมมีหลายคนบอกไม่มีหรอคลิปขากลับอะอยากรู้ว่าสนามบินจะแตกอีกเปล่าแต่เห็นไหมเรียบวุฒเลย หรือว่ามีใครเห็นบ้างไหมคะ แต่เอไม่เห็นนะ ไม่มีใครกล่าวถึงนะไฟกลับหนานหนิงของน้องเลยอะมาอีกทีก็คือน้องโผล่อยู่บนเครื่องก็อัพอัพลงโซเชียลของน้องเองใช่ไหมแล้วก็ยิ้มหวานยิ้มอะไรไป แต่ไม่เห็นเหตุการณ์ชุลมุนชุลตุ้นอะไรกันที่หนานหนิงอีก อาจจะเป็นได้ว่าทางสนามบินน่าจะรู้แล้วว่าสักขนาดนี้เลยก็เลยออกมาตรการเรียบร้อยมั้งเพราะอย่างที่เอบอกจริงๆเขามีกฎนะคะ ไม่ให้ไปรับน้องอะไรรับแฟนไม่ให้เหล่า เอฟ ซี ไปรอรับน้องที่สนามบินอ่ะไม่ใช่แค่น้องหลิงน้องออมนะ ก็คือเป็นกฎของสนามบินเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่มันห้ามไม่ทันไงออกมาฉุกละหุกในวันที่จะไปรับน้องอยู่แล้วอะคนนี้ขากลับเขารู้แล้วนี่ น่าจะมีมาตรการจัดการอ่ะอันนี้เอไม่รู้อันนี้เอความเห็นส่วนตัวนะ ถูกผิดไม่รู้นะ ใครรู้ข้อมูลก็มามาช่วยกันเออเล่าเรื่องอะไรกันก็ได้เนาะแชร์ข้อมูลกัน แต่อันนี้โดยส่วนตัวเอคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าณจนตอนนี้เอก็ยังไม่เห็นคลิปขากลับสนามบินหนานหนิงนะ ของหนานหนิงนะขากลับไม่เห็น เพราะว่าถ้าเหล่า เอฟ ซี เข้าไปได้รับรองค่ะ นะ ไม่เหลือแล้วค่ะว่อนเน็ตอีกนะว่อนเน็ตอีก แต่นี่แบบกริปเลยโอ้เมืองจีนเขาแน่นะเขาเอาอยู่นะ เพราะฉะนั้นเซี่ยงไฮ้หรอเอว่ารับมืออยู่ เพราะว่าเขารู้แล้วอะแต่อย่างว่านะเซี่ยงไฮ้ก็ส่วนเซี่ยงไฮ้หนานหนิงก็ส่วนหนานหนิง แต่เซี่ยงไฮ้ถ้าแบบเหตุการณ์มันชุลมุนนี่มันดังมันระเบิดระเบ้อกว่าหนานหนิงกันนะ เพราะว่าเซี่ยงไฮ้เป็นเมืองใหญ่ของเขาเลยเมืองธุรกิจอันดับหนึ่งของประเทศเขาอะแต่คิดว่าระบบจัดการอะไรเขาดีคิดว่าเอาอยู่ เอาอยู่ คิดว่าไม่น่าชุลมุนชุลตุ้นเหมือนหนานหนิงนะ เอคาดว่านะ ส่วนไต้หวันเอก็คาดว่าน่าจะเหมือนคนไทยก็ไม่ได้ คือให้ space น้องน้องน่าจะเดินสบายสบายหลวมหลวมให้เอเดานะ เนื่องจากไม่มี เอฟ ซี พี่สาวจีนแผ่นดินใหญ่มีแต่ เอฟ ซี คนไต้หวันซะส่วนใหญ่ให้เอคาดเดาอ่ะมาดูกันละกันเดี๋ยววันจริงว่าจะเป็นยังไง โอ้โหหวังใจนะก็สงสารน้องนะ เออที่ใครดูมันจะมีคลิปที่น้องหลิงน้องออมอัดมาด้วยพูดกับแฟนๆนะคะว่าเตรียมตัวเจอกันได้ที่ไต้หวันนะ แล้วก็จะมีบางช่วงบางตอนที่พี่หลิงพูดภาษาจีนไปสู่แฟนๆชาวไต้หวันด้วยใช่ไหมพี่หลิงก็พูดบอกว่าเออเดี๋ยวรอเจอกันนะคะที่ไต้หวันแล้วพี่หลิงพูดมาด้วยว่า อากาศที่นั่นน่ะ รู้สึกว่าจะฝนตกบ่อยก็ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อ๋อเราก็เลยได้รู้เนอะว่าไต้หวันตอนนี้เป็นฝนตกเยอะใช่ไหมใคร เอฟ ซี น้องหลิงแล้วอยู่ไต้หวันมาอัปเดตกันได้นะ ว่าใช่ไหมใช่ไหมว่าคนไต้หวันคล้ายๆคนไทยนะ คงจะ แล้วมาตรการอะไรเขาเพราะเอเห็นน่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเป็นเอ่ออีกอีกการต้อนรับหนึ่งที่เขาเตรียมไว้ให้น้องนะ เขาจะจัดเป็นธีมคล้ายๆโรงหนังอะนะคะ เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้เลยจริงๆเขาใจเขาว่าอยากจะไปตั้งไว้ตรงสถานที่จัดงาน แต่เนื่องจากสถานที่จัดงานไม่อำนวย เขาก็เลยต้องเอาออกมา outdoor นะ เพราะว่าเขามีคำอธิบายว่าทำไมสาเหตุที่เขาไม่เอาไว้ใน indoor เขาบอกว่าสถานที่ไม่อำนวย ก็เลยต้องยกออกมาไว้ที่ outdoor แล้วก็บริเวณใกล้เคียงกับที่จัดงานนั่นแหละค่ะ แล้วก็ปล่อยให้คนถ่ายรูปได้ด้วยให้เหล่า เอฟ ซี ถ่ายรูปได้ด้วยในวันงาน ตั้งแต่บ่ายโมงถึงหกโมงเย็นก็จะเป็นซุ้มอย่างนี้เลยน่ารักนะคะ ก็คือแปลนเขาออกมาอย่างนี้ แล้วก็ก็ดูเขาก็จัดงานอะไรเป็นระเบียบอยู่นะของไต้หวันน่ะ รู้สึกเขาเป็นหลักเป็นการยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวมารอดูแล้วกันว่าเอ่ออีเวนต์ครั้งเนี้ยทาง Exhibitor ไต้หวันแล้วก็เหล่า เอฟ ซี ไต้หวันน่ะจะขนาดไหนจะระเบิดระเบ้ออีกไหมเหมือนกับทุกประเทศ เท่าที่เอดูหรอของที่เห็นนะที่น้องหลินน้องออมเดินทางไปเกือบทั่วเอเชียแล้วเนาะก็เรียกได้ว่าได้นะ ก็ไปหลายประเทศแล้วเนาะสนามบินแตกทุกที่ที่ไทยอ่ะหลวมๆก็คงจะ เอฟ ซี เยอะแต่ เอฟ ซี รู้ไงก็เลยแบบว่าให้ space น้องมากๆ ก็เลยหลวมๆแต่ว่ามีภาพอะไรอัปเดตออกมาตลอดนะแล้วชัด คือถ้าไม่อัดไม่แออัดกันมากมันจะได้ภาพที่ชัดที่สนามบินเหมือนที่เมืองไทยสุวรรณภูมิอะค่ะ จะได้ภาพชัดตลอดภาพเต็มตัวบ้างอะไรบ้างแล้วน้องเขาก็จะมีบางทีพอมันไม่แออัดมากน้องเขาก็เวลารอเช็คอินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีมุมเล่นกันอะไรกันมันก็จะได้ภาพช็อตสวยๆเยอะ ทีนี้ถ้าแออัดแออัดกันมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะออกแนวแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็จะเห็นแต่หัวคนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นพี่หลิงน้องออมแค่หัวเองระดับหัวอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยอืมถ้ามี inter fan มาดูคลิปนี้ แต่ของช่องเอน้อยล่ะนะ inter fan ก็ ก็หวังใจแหละว่านะอย่าไปเบียดน้องเยอะ หรือว่าถ้าใครมี เอฟ ซี ชาวต่างชาติอยู่ในกลุ่มอยู่ในด้อมเขาก็ ช่วยๆประสานงานกันไปว่าถ้าอยากได้ภาพสวยๆอ่ะอย่าเบียดน้องนะ อย่าอย่าขมั่มน้องเยอะหนึ่งคุณจะได้ภาพสวยเก็บออกมาภาพสนามบินของคุณจะสวยเลย แล้วก็ได้เห็นภาพน้องออมน้องหลิงแบบสวยๆน่ารักน่ารัก แล้วก็จะได้เห็นบางทีก็จะได้เห็นฉากที่น้องหยอกล้อกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบลงตรงนี้ละกันนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ได้ดูมาจนถึงณจุดนี้ตรงที่คลิปใกล้จะจบ ขอให้วันนี้รวยรวยแล้วก็รวยเลยนะคะ สุขใจสมใจทุกอย่างค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ